สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องของตัวไรน้ำนางฟ้านะครับที่เพิ่งเลี้ยงไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็เป็น ไรน้ำนางฟ้าที่เราไม่ค่อยรู้จักกันนะครับก็มีแอบเตรียม เนื้อหานิดหน่อยนะครับเพราะงั้นเนี่ยสายตาผมอาจจะล็อกแรกนิดนึงนะครับในการ มาพูดมาคุยในวันนี้นะเพราะเดี๋ยวต้องอ่านจากตัวเอกสารที่สรุปมานะครับว่าลักษณะของตัวไรน้ำนางฟ้า ตัวนี้มันมีลักษณะยังไงบ้างนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รู้ว่า ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นยังไงเนาะก็ดูตามคลิปวิดีโอ ไปด้วยก็ได้นะครับว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยตอนนี้ก็เป็นไรน้ำนางฟ้าที่เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ น่าจะไม่ได้เป็นตัวที่กำเนิดในแหล่งบ้านเรานะครับเพราะว่าลักษณะของตัวเนี่ยมีลักษณะเฉพาะแล้วก็ชื่อของเขาเนี่ย Beavertail Fairy Shrimp นะครับก็ ถ้าดูตามชื่อก็คือว่าเป็นไรน้ำนางฟ้าที่มีลักษณะหางเหมือน กับตัวบีเวอร์ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูจากวิดีโอเนี่ยก็น่าจะพอสังเกตได้เนาะลักษณะของหางของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนจะเป็นลักษณะของพัดหรือใบพายเรือนะครับที่เป็นแผ่นเดียวกันนะครับประมาณนั้น โอเคลักษณะของ พันธุ์ของเขาเนี่ยน่าจะมาจากต่างแดนแถวๆสหรัฐอเมริกาเพราะว่าดูจากข้อมูลใน Google อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะพูดถึงในโซนนั้นซะมากกว่านะครับขนาดของเขาเนี่ยจะโตกว่าขนาดของไรน้ำนางฟ้าทั่วๆไปนะครับก็มีขนาดอยู่ประมาณ 35 มิลลิเมตรนั่นคือ 2 เซนถึง 3.5 เซนเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย จะโตก็ตัวก็จะโตกว่าปกตินะฮะอายุของเขาเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 10 สัปดาห์ ก็คือประมาณ 2 เดือนครึ่งนะครับ 10 สัปดาห์ ลักษณะเฉพาะของเขานะเรามาดูกันว่าแตกต่างกับไรน้ำนางฟ้าบ้านเรายังไงบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับเห็นชัดเจนมากนะครับ ก็คือตัวเมียเนี่ยจะมีหนวด ยื่นยาวออกมา กว่าไรน้ำนางฟ้าชนิดอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไรน้ำนางฟ้าบ้านเราเนี่ยลักษณะของหนวดจะเล็กๆนะครับ แล้วก็ ไม่มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นตัวเมียนะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยก็จะมีหนวดยื่นออกมาเป็นเขาโง้งเลยแหละนะครับ ข้อ 2 ก็คือลักษณะ หางเนี่ยมีลักษณะเป็นใบพายเรือนะครับ เหมือนหางของตัวบีเวอร์ โดยที่ต่างจากบ้านเราก็คือมีลักษณะเป็นแฉกใช่ไหมครับ ข้อต่อมานะครับหนวดของตัวผู้เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ ก็คือว่าหนวดของเขาเนี่ย จะม้วนเก็บอยู่ที่บริเวณหัวนะครับ ถ้าดูจาก วิดีโอเนี่ยจะเห็นว่าหัวจะโตกว่าตัวเมียนะครับ ซึ่งหนวดตัวนี้จะยื่นออกมาเฉพาะในช่วงที่เขาผสมพันธุ์นะครับ ผสมพันธุ์เนี่ยเขาก็จะยื่นออกมาเพื่อจับตัวเมียนะครับ จับตรงบริเวณโคนหางประมาณนั้นนะฮะ ข้อต่อมาก็คือ มีขนาดที่โตกว่าไรน้ำนางฟ้าชนิดอื่นนะครับ แล้วก็โตเร็วในช่วงแรกนะครับ โตเร็วในช่วงแรกๆน่าจะประมาณช่วง 2 สัปดาห์แรกเนี่ยก็จะโตเร็ว ช่วงก่อนวัยเจริญพันธุ์นะครับ เขาก็จะโตเร็วพอถึงวัยเจริญพันธุ์ปุ๊บเนี่ยก็จะหยุดการเจริญเติบโตหรือค่อยๆเจริญเติบโต น้อยลงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยในช่วงวัยประมาณ 2 สัปดาห์เนี่ยเขาถึงจะเริ่ม เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับ ประมาณนั้น ลักษณะของการวางไข่ของเขานะครับ ก็เหมือนกับไรน้ำนางฟ้าชนิดอื่นนะครับ ซึ่งตัวเมียเนี่ยจะวางไข่ที่อายุประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ แล้วก็ปริมาณของการวางไข่ในแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็จะมีประมาณ 250 ฟองต่อสัปดาห์ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเทียบกันแล้วเนี่ย เขาเริ่ม มีไข่เมื่อสัปดาห์ที่2นะครับ สามารถไข่ได้เนี่ย แล้วเวลาที่เหลืออีกประมาณ 8 สัปดาห์นะครับ ที่เขาจะมีชีวิตอยู่นะคะก็ถ้าเกิดคูณออกมาก็จะตกประมาณ 2,000 ฟองต่อตัวนะครับสำหรับตัวเมียที่ สามารถวางไข่ได้ตลอดช่วงอายุของเขานะครับ โดยที่อัตราการฟักก็จะอยู่ที่ประมาณ 40-70% ขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิของเขาอุณหภูมิที่ต่ำลงเนี่ยอัตราการฟักก็จะ ลดลงนะครับเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็เป็นลักษณะของทั่วๆไปของไรน้ำนางฟ้าหางเป็ดนะครับ ตัวนี้ลืมบอกชื่อภาษาไทยนะ ก็เป็นไรน้ำนางฟ้าหางเป็ด หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือ Beavertail Fairy Shrimp นะครับออกเสียงอย่างนี้ ประมาณนั้นนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับ อยากจะเลี้ยงนะครับ ก็ลองดู นะครับว่าที่ไหนมีจำหน่ายบ้างนะครับ ของผมก็เพิ่งเริ่มเลี้ยงเหมือนกัน แล้วก็เพิ่ง ทยอยเก็บไข่ไปชุดแรก ได้ไม่กี่ตัว เพราะว่าได้พ่อแม่พันธุ์มาได้ไข่มาไม่กี่ตัวนะครับ ฟักแล้วได้ประมาณ 10 ตัว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็กำลังผลิตไข่อยู่นะครับอ่ะโอเค ก็คงมีแค่เพียงเท่านี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานในการทำความเข้าใจกับเจ้าไรน้ำนางฟ้าชนิดนี้นะครับ ก็ลองดูวิดีโอนะครับว่าลักษณะของเขาเนี่ยแตกต่างกับไรบ้านเรายังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่ามาบอกให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ